ต้นนี้นะคะ เกิดเองป้าก็เลยเอา ล้อรถเก่าๆนะคะ มาครอบเอาไว้แล้วก็เอาดินที่ป้าหมัก ไปใส่แล้วก็ดูแลเขา แล้วป้าไม่อยากให้เสียเวลาใช่ไหมคะสำหรับการปลูกดูแลขนุน ป้าก็เลยนำนี่ค่ะ มะเขือมาอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีพริกด้วยเดี๋ยวไปเอาพริกมาก่อน มีพริกด้วยนะคะ วงล้อนี้ป้าก็นำน้อยหน่ามาเพื่อที่จะ มาปลูกต่อไปจาก ต่อจากขนุนตรงนี้นะคะ ป้าก็จะไปปลูกน้อยหน่าเพราะว่าน้อยหน่าเนี่ยเขาไปอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม เพราะว่าเขาจะไปเบียดกับต้นอื่นๆ ป้าก็เลยย้ายออกมาให้อยู่ตรงนี้ด้วยกัน และจะได้เป็นแถว เป็นแนวเดียวกันด้วยจ้ะ นี่ป้าก็จะมาปลูกพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้พริก อันนี้มะเขือ อันนี้พริก อันนี้ขนุน เวลาเรารดน้ำขนุนเราจะได้ มะเขือก็จะได้ มีอานิสงส์ไปด้วยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ตอนนั้นป้าถอนออกไปจากสวนแล้วไปอนุบาลไว้ เด็ดใบออกไปเลยค่ะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ กดแน่นๆ แล้วต่อจากนั้นก็เราก็ พริกนี่ป้าก็ น่าจะเป็นพริกหยวกค่ะ ป้าปลูกแล้วก็ ไปใส่กระถางไว้เช่นกันค่ะ เวลาเราจะปลูกเราก็จะได้ปลูกได้ เนี่ยอย่างนี้เราก็ทำได้ไม่เป็นไร เวลาเรารด ขนุน ก็จะได้รดทั้งมะเขือทั้งพริกไปด้วยได้ ทั้ง3อย่างเลยนะคะ ในวงล้อวงนี้เนาะ เสร็จแล้วป้าก็ จะ นำดินที่ป้าหมักไว้มากลบอีกทีนึง นี่ค่ะ ชึบชึบชึบ เพียงเท่านี้เสร็จแล้วเราก็ไปนำน้ำมารดนะจ๊ะ น้ำก็เป็นน้ำซาวข้าว นี่ น้ำซาวข้าว ราดรดลงไปเลย ราดรดลงไปเลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกมะเขือกับพริกในต้นขนุนแล้วก็เดี๋ยวป้าพามาดู เมื่อเช้าป้าปลูก ป้าเอาค้าง ที่ไม้ไผ่ที่สวนมาทำค้างให้แตงกวา นี่ในวงล้อนี่ก็อยากอวดค่ะแตงกวา แล้วก็มะละกอแล้วก็พริกเช่นกันค่ะจะปลูกล้อละ3ชนิดนะคะ จะได้คุ้มเวลาเราเดินมารดน้ำก็จะได้คุ้มนะคะ ก็ขอบคุณมากที่คอยให้กำลังใจป้านะคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ